สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ
คุณแม่
ทำไม slender อย่างเงี้ย
แต่งตัวเหมือนแบบว่างาน gala dinner เลย มองข้ามไปเลยนะ เพราะเห็น LS มาก
หุ่น
บอกได้เลยว่า
งงมากหุ่นดีมาก
อะไรไม่สับชุดไม่
ขอยืนหน่อย
ใช่
สับ อะไรไม่สับแต่เอวต้องสับค่ะนี่
ไม่แล้วคือกล้าใส่สีขาวขนาดนี้คือ
อันเนี้ยบอกก่อนนะว่าอันเนี้ยคือแบบว่าไม่ใช่พุงนะคะอันนี้คือรอยย่นของเนื้อผ้าอันนี้ดูก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป๊ะ มากเลยค่ะคุ
Oh my god อยากให้ไปดูใน
ณ
IG ของพี่เป็กกี้
คือบอกได้เลยว่าเห็นอย่างนี้หลายคนถามว่าอดข้าวหรือเปล่า
ดูแลตัวเองดีเนาะ
no การอดข้าวเป็นสิ่งที่ผิด
เออ
เป็นผู้หญิงอยากกินอะไรต้องกินได้ไม่งั้นเราจะเครียดต้องกิน
จริง จริง
อ่า
แบบมีความสุข บางคนกินปุ๊บตายแล้วตอนกินมีความสุข แต่หลังจากนั้นมีความทุกข์อยากล้วงคออ้วกงี้ไม่
เครียด
ไม่
ได้
เออ
ได้
นะคะผิดนะคะกินแล้วกินเลยกินให้มีความสุขค่ะ
โอ้โห
ตั้งใจฟังชื่อนี้ให้ดีนะคะ นี่คือไฟเบอร์แลกเอสค่ะไฟเบอร์แลกเอสค่ะเป็กเจอตัวนี้บอกได้เลยว่ามันเลิศคุณ
มันเลิศยังไงคุณแม่
น้อยยังไงอ่ะ
มันเลิศมากคุณขา1ซองนะคะ เก๋กูดลูดม่านสะพานปลามาก
เก๋กูรูดม่านสะพานปลา
1 ซองเนี่ยมี 10,000 มิลลิกรัมนะ มีใยอาหารถึง 10,000 มิลลิกรัมและ1ซอง หลายคนเครียดค่ะ กินไปแล้วอุ๊ยมันมีกี่แคลบอกได้เลยว่า1ซองตรงนี้ 30 แคล
โอเคเลย
เบาๆเบา
30 แคลเบาๆ แล้วตรงนี้นะบอกได้เลยว่าเป็นไฟเบอร์ยี่ห้อแรกของโลกก็ว่าได้ที่เป็นกลิ่นมะม่วง
ๆยังไงอ่ะ
เก๋ไหมล่ะ 1 ซองนะคะ
เฮ้ยแล้วในจะลองกิน
อ้าว
มีผักผลไม้ถึง 45 ชนิดนะคะ และที่สำคัญมีใบแปะก๊วยนะคะข้าวโอ๊ตนะคะ
เฮ้ย
psyllium husk ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย และยังมีวิตามิน B2 สูงด้วยนะคะ ให้พลังงานได้ ใครที่อยากกินแล้วรู้สึกว่า LS นะคะ ให้กินก่อนอาหารมื้อหลัก แต่ถ้าใครอยากกินแล้วแบบขับถ่ายให้ทานก่อนนอน
อ๋อ
คือแบรนด์นี้เขามีผลิตภัณฑ์มาหลายตัวมากคุณและนี่เป็นอีกหนึ่งสินค้าใหม่ที่เรียกได้ว่าคุณคะอยากให้คุณลองค่ะ
ใช่
มันเลิศจริงๆไฟเบอร์แลกเอสดื่มแล้ว S แบบนี้เลยค่ะ
หุ่นก็ดีของแถมก็อยากได้